สืบเนื่องจากที่กันจอมพลังได้ไปเปิดเสียงผีโหยหวน เสียงหมาหอน แล้วก็เสียงเครื่องบิน ในพื้นที่ชายแดน บ้านหนองจาน และก็บ้านหนองย่าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ได้มีนักสิทธิมนุษยชนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการทำแบบนี้มันอาจจะเข้าข่ายการทรมานทางจิตวิทยา จนกันจอมพลังเนี่ยต้องยกเลิกการเปิดเสียงนี้ไป แต่ทุกคนทราบกันหรือเปล่าฮะว่าเคยมีเหตุการณ์การใช้เสียงหลอนๆแบบนี้มาแล้วนะในสงครามหลายครั้งเลย และเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง เราก็ต้องมารับชมและรับฟังกันในคืนหลอนซ่อนป่า กับเทปผีวิทยุหลอก
As a reminder, to fasten seatbelt sign is still on for your own comfort and safety. We do request that you observe that. Even later on when it has been switched off, anytime you are in your seats, we recommend that you keep your seatbelts securely fastened. It is safe for you to get up and move around. Please use the lavatories in your assigned cabin only. If you are seated in rows 13 all the way through row 24, your lavatories are located behind you.
โดยที่เหตุการณ์แรกเนี่ยนะผมจะพาทุกคนมาที่นี่เลยนะนั่นก็คือสงครามเวียดนามในปี 1969 โดยที่ในปีนี้เนี่ยทหารอเมริกันพบว่าทหารเวียดกงจำนวนมากนะเชื่อเรื่องดวงวิญญาณหลงทาง ก็อย่างเช่นว่าหากคนตายโดยไม่ได้ฝังศพอย่างถูกต้อง วิญญาณเนี่ยจะวนเวียนอยู่ในป่าตลอดไป ทางกองทัพสหรัฐเนี่ยได้มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลยนะ จึงคิดโครงการลับที่มีชื่อว่า OperationWanderingSoul โดยที่บันทึกเสียงผีเวียดนามนะลงในเทปจริงเลยโดยที่เสียงเนี่ยก็จะมีเสียงชายร้องไห้ เสียงหญิงเรียกหาสามี แล้วก็เสียงพระสวดนะคล้ายกับพิธีศพ และเสียงเนี่ยมันก็จะประมาณนี้ โดยที่เสียงเนี่ยก็จะประมาณว่า พี่จ๋ากลับบ้านเถอะอย่าทำร้ายคนอีกเลย เฮ้ยขนลุก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะนำเสียงเนี่ยนะฮะมาเปิดผ่านลำโพงในป่ากลางดึกเลย ตอนแรกเนี่ยก็ลังเลกันอยู่นะว่าจะได้ผลหรือเปล่า แต่สุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันได้ผลซะงั้น มัน work เลยนะ บางค่ายของเวียดกงเนี่ยหนีออกจากฐานเลยนะ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมาหลอกจริงๆ แต่บางค่ายเนี่ยก็รู้ทันนะก็เลยยิงสวนใส่ลำโพงทันที จนทหาร GI ของสหรัฐเนี่ยก็วงแตกกันเลย โดยที่นักจิตวิทยาของทหารนะบอกว่าแม้ไอ้เจ้าเสียงผีคร่ำครวญเนี่ยไม่ได้ทำให้ทหารศัตรูเนี่ยหนีกันทุกคน แต่มันทำให้กองพันของศัตรูเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว อันนี้ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเหตุการณ์แรกเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ที่2 ผมจะพาทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปในสงครามโลกครั้งที่2นะแต่จะไปกันที่ญี่ปุ่น ถัดมาจากเสียงผีในเรื่องแรกนะ เราก็จะมีเสียงของผู้หญิงบ้างนะนั่นคือเสียงสาวที่หวานซะจนทหารบางคนเนี่ยลืมไปเลยว่ากำลังอยู่ในสนามรบ โดยที่เหตุการณ์นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Tokyo Rose and Access Sally ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะญี่ปุ่นเนี่ยได้เปิดสถานีวิทยุที่เป็นภาษาอังกฤษออกอากาศไปทั่วเอเชีย เป็นเสียงสาวญี่ปุ่นหวานๆนะเรียกทหารอเมริกันว่า Honey, your girl back home must be dancing with someone else right now. โดยที่เธอเนี่ยไม่ได้มาขู่นะแล้วก็ไม่ได้มาด่าด้วย แต่เธอเนี่ยจะใช้ความอ้อนแบบแม่บ้านโตเกียวนะ ซึ่งพูดเหมือนดีเจวิทยุในยุค 40 แล้วผลก็คือบางคนเนี่ยหัวร้อนจนกระทั่งยิงวิทยุทิ้งเลยนะ และบางคนเนี่ยก็สารภาพว่าก็แอบฟังอยู่นะ เสียงของเธอเนี่ยมันช่างหวานเหลือเกิน โดยที่ชื่อของโตเกียวโรสเนี่ยไม่ได้มีคนเดียว แต่จริงๆแล้วมันคือชื่อเรียกรวมๆของผู้หญิงหลายคนที่ได้มาออกรายการนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่2นะ ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ที่3ผมจะพาทุกคนเนี่ยมากันที่เกาหลีนะฮะในช่วงของสงครามเกาหลีในปี 1950 ซึ่งเรื่องเนี่ยเกิดหลังสงครามโลกไม่นานนะเกาหลีเนี่ยก็มีโตเกียวโรสเวอร์ชั่นโซลเหมือนกัน โดยที่จะมีชื่อว่า Seoul City Sue โดยที่ผู้หญิงที่จะมาพูดนะจะเป็นผู้หญิงอเมริกันที่มีชื่อว่าแอนนาวิลลิสซูโดยที่เธอเนี่ยแต่งงานกับชายชาวเกาหลีเหนือนะแล้วต่อมาเนี่ยก็อยู่เกาหลีเหนือเลยนะหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบลง โดยที่เธอเนี่ยจะใช้เสียงหวานๆของเธอนะออกอากาศจากเกาหลีเหนือพูดใส่กับทหารอเมริกันว่า กลับบ้านเถอะ darling ไม่มีใครรอคุณอยู่ที่บ้านหรอก ทหารอเมริกันที่รัก ทำไมต้องมาตายที่นี่ด้วยล่ะ แฟนของคุณคงอยู่ที่บ้านกับชายอื่นแล้วนะ darling พูดจาอ่อนๆปนๆเสียดสีเหมือนกับดีเจสาวยุค 50 พูดไปก็เปิดเพลงแจ๊สเบาๆไป บางคนเนี่ยหัวเสีย บางคนก็ขำ แต่บางคนก็ยอมรับว่าเสียงนุ่มดีเนอะและนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ 3 นะ ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ 4 เราก็ต้องกลับไปที่เวียดนามในปี 1970 โดยที่เทปในรอบนี้เนี่ยนะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Ghost Tape Number 10 จะมีเวอร์ชั่นผีรีมิกจากของอันเดิมนะก็คือ Wandering Soul เพิ่มเสียงบทสวดของพระนะฮะ แล้วก็เสียงวิญญาณเด็ก และเสียงหัวเราะสะท้อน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  โดยที่เปิดผ่านเฮลิคอปเตอร์ในตอนกลางคืนนั่นเอง แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะ มันก็ยังได้ผลอยู่นะ บางคนเนี่ยก็กลัว แต่บางกองพันเนี่ยก็ตั้งวงเล่าเรื่องผีกันไปเลย แต่บางคนเนี่ยก็ให้ความเห็นที่ว่าเวอร์ชั่นนี้เนี่ยเสียงผีเบสน้อยไปหน่อยนะ เอารีมิกซ์อีกไหม อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่4นะเหตุการณ์สั้นๆเลย ต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ 5 โดยที่เหตุการณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่ออสเตรียในปี 1945 โดยที่เจ้าเหตุการณ์นี้นะฮะมันคือโครงการจดหมายผีนั่นเอง เรื่องเนี่ยเริ่มจากหน่วย OSS เป็นต้นกำเนิดของ CIA นะแอบปลอมซองจดหมายของเยอรมัน แต่จะใส่เป็นแผ่นเสียง แล้วก็ใบปลิวประชดรัฐบาลนาซีเข้าไปแทน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะปล่อยทิ้งไว้ข้างตู้ไปรษณีย์ที่ถูกระเบิด เพื่อให้เจ้าหน้าที่เยอรมันเนี่ยมาเก็บแล้วก็คัดแยกเข้าสู่ระบบจริง ผู้คนพอได้รับจดหมายพร้อมกับเพลงโฆษณาปลอม พอถึงเช้าเนี่ยก็จะเริ่มงงกันนะว่าแผ่นเสียงที่เปิดเนี่ยทำไมมันแปลกๆกันนะ และนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่5นะฮะต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ 6 โดยที่เรื่องนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนย้อนเข้าไปในปี 1976 ในเขตปลอดทหารของเกาหลี หรือคือ DMZ และเหตุการณ์เนี่ยจะมีชื่อว่า Operation Paul Bunyan เป็นชื่อตำนานของคนตัดไม้ร่างยักษ์ของอเมริกาที่มีขวานและก็วัวสีน้ำเงิน ส่วนเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อทหารสหรัฐเนี่ยจะทำการตัดต้นไม้ที่บังวิสัยทัศน์ใน DMZ แต่เกาหลีเหนือเนี่ยนะไม่ยอมให้ตัด ทหารสหรัฐเนี่ยจึงส่งขบวนรถพร้อมกับลำโพงขนาดเท่ารถบรรทุก และก็เปิดเพลง Yankee Doodle ดังสนั่น ดังถึงขนาดที่ว่าต้นไม้เนี่ยสั่นสะเทือน จนทหารเกาหลีเหนือเนี่ยนะคิดว่าฝ่ายอเมริกาเนี่ยกำลังเปิดสงครามกันด้วยวงออเคสตรากันเลยทีเดียว เฮ้ย แต่ทว่าปฏิบัติการพอบันเยินเนี่ยนะเป็นเหตุการณ์ที่ถูกแต่งขึ้นมาจากชาวเน็ตนะเพื่อล้อเลียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์พอบันเยินเนี่ยมีอะไรที่มันลึกลับและซับซ้อนมากกว่านั้น และเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกือบทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 เลยนะ และเหตุการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไง เราก็ต้องไปรับชมกันในคลิปต่อไปนะ เอาละครับผมอะก็เป็นยังไงกันบ้างฮะอันนี้คือ 6 เหตุการณ์นะที่คนเนี่ยใช้เสียงแทนอาวุธในสงคราม ซึ่งเสียงเนี่ยมันคืออาวุธที่นุ่มนวลที่สุดในสงคราม มันไม่ต้องฆ่าใคร แต่สามารถทำให้คนเนี่ยไม่กล้านอนได้ทั้งกองทัพ จากเสียงของผีที่วนเวียนอยู่ในป่าของเวียดนาม จนถึงเสียงของหญิงสาวในคลื่นวิทยุ มันคือกระสุนทางจิตใจ ที่ได้ยิงเข้าไปในความกลัวของมนุษย์โดยตรง นี่แหละ สงครามที่ใช้เสียงแทนกระสุนของจริง ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวๆนี้เนี่ยนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ขอกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย